โอเคสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ต้องการให้ตะกร้าอาหารไพลโดค่ะ สามารถ
พี่ควานบอกยกแข้งนะครับ เขาก็จะเป็นการเริ่มเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะเหมือนคล้ายๆอย่างเด็กเราเงี้ยครับนะ คล้ายๆอย่างเด็กเราเลยนะยังไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ก็มีการเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นเรื่องการพูดเนี่ยแหละ <laughs> พูดได้แล้ว ไหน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  สร้างความจะ <laughs> ได้พี่ควาน <laughs> พอเริ่มโตขึ้นนะครับอาจจะต้องพ่วงยาแก้ปวดให้พี่ควานด้วย <laughs> ตาเหลือกแข่งกับพี่แสนชัยเหรอลูกใช่หรือเปล่า นั่งลงเหรอนั่งลงนั่งลงคุยกันเร็วนั่งลงนี่อยู่ดีๆก็นั่งลง นั่งลงนั่งลงมาเร็วคุยกันคุยกันหน่อย นี่แกล้งหลอกเรานะไม่นั่งลง <laughs> ไม่นั่งลง ดีเลยพี่ควานได้สนุกมีความสุขด้วยนะครับ นี่แต่ที่สนุกนี่อยู่ข้างในเนี่ย <laughs> ตาเหลือกเลย นะบาลันขี้ดื้อแต่ก็น่ารักนะครับ แข็งแรงหน่อยแข็งแรงแข็งแรง โอ้ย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  มาแข็งแรงตรงนี้เหรอ แข็งแรงตรงนี้หรือเปล่า ใช่ใช่แข็งแรงแข็งแรง แข็งแรงแข็งแรง
อ้าวไม่ใช้โทรศัพท์ฉันเดี๋ยวเธอก็ต้องรีบไปอะเซ่
ตา ตาใช่ครับ <laughs> มายกแข้งนะครับน่ารักมากมาย
อันนี้เธอเป็นคนเตะเหรอกง
ใช่เพราะว่าอะไรนะตรงนี้มันเป็นไอ้ตรง ที่มันกล่องไว้เฉยๆ
มันสามารถอันนี้ได้เฉยๆ
ใช่ อันนี้ก็เลย ถ้าแม่เขาอยู่ตรงนู้นก็เลยชวนมานี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับนะพี่ปาน
แจ็คกับโรสนะคะประจำที่
แจ็คโรสนะครับ พอรถตู้มาก็เลยไอ้นี้นะ
โรสดอยาวกับแจ็คดอสั้นนะคะ
<laughs> เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวนะ ซูมให้เห็นด้านบน แต่ตรงนู้นคุณแม่เขายังกินอาหารอยู่
มาแล้วอ้วนอ้วนมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่
อ้วนมาแล้ว
เอกพี่เอกเอาอะไรมา
อ้วนมาแล้ว
กล้วยหรือเปล่า
กล้วยจ้ากล้วยสุก กล้วยสุกจ้า ฮัลโหล
กล้วยสุก
นี่ก่อนที่เราจะจับช้างน้อยเราล้างมือมาแล้วนะคะ
ใช่
ต้องสะอาดสะอ้านนะโดยปกติเนี่ยเราจะไม่ได้ให้นักท่องเที่ยวจับนะคะไม่ต้องน้อยใจนะคะ
ครับ <laughs>
ยืนดูเฉยๆเดี๋ยวเราจะเป็นตัวแทนในการฟัดน้องให้เองนะคะ
แต่ยังไม่ได้จกพุงเลยเมื่อกี้กำลังยืนดูเขากิน
ยังไม่ได้จกอ๋อวันนั้นมาไลฟ์กับพี่จูนเขาบอกว่าจกพุงแบบแอดอำนาจได้ไหมคะนี่
ยืนดูเขากินอยู่
เธอจกยังไงไหนดูซิเธอไปจกซิฉันจะถือให้ไปจกจ้ะ
ก็เข้าไปจับธรรมดา ไหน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 โอ้โหกินหญ้าเลย มาเร็วเร็วมาข้างข้างหน่อยข้างหน่อย
มาข้างๆหน่อยขอขยำพุงหน่อยสิ
แท็กซี่เขาจะอยู่ตรงนี้
อำนาจจะเป็นผู้แทนของทุกคนนะคะในการจกพุงน้องนะคะ
แต่จริงๆเราไปขโมยกล้วยจริงๆวันนี้ไม่ใช่กล้วยสุกนะกล้วยพฤหัส
กล้วยพฤหัสใช่ค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้เป็นกล้วย
พรุ่งนี้ถึงจะเป็นกล้วยสุก
นี่ไงจกพุงมัน
โอเค 3 บาท 5 บาทเราก็เอานะคะ
จกพุง
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ100ท่านที่ชมอยู่ตอนนี้แอปเปิดมาไลฟ์3 ชั่วโมงกับแบตอำนาจใช่ไหมคะเธอ3 ชั่วโมงเธอ
อะไรนะ
วันนั้นฉันกับพี่จุ้ยไลฟ์3 ชั่วโมง FC ดีใจ FC บอกว่าผ้าซักแห้งนะผ้าซักแห้งคาตะกร้าแล้วค่ะไม่ได้ตากสักทีนะคะ
ดูฉ่ำๆเลยใช่ไหม
ดูฉ่ำๆไปเลยค่ะวันนั้นไลฟ์ฉ่ำนะคะ
แข็งแรงแข็งแรงยังไงแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
สวัสดีค่ะ
แข็งแรง แข็งแรง แข็งแรง
แอดโปรดปรานและแอดกำนันนะคะ AKA ปอปอ
แข็งแรง แข็งแรง
the Rapper นะคะวันนั้นพูดเร็วจนโดนฝรั่งงงนะคะพูดเร็วมากนะคะ
ว่าท้องแข็งแรงแข็งแรง อุ้ยมันแข็งแรงได้แล้ว
แข็งแรงแข็งแรง
มาเร็วนั่งคุยกัน
นี่
มานั่งคุยกันก่อน
โรสกับแจ็คประจำตำแหน่งนะคะ
เอ้ยเก่งเก่
โรสดอยาวกำลังเล่นกับช้างอยู่นะคะส่วนดิฉันแจ็คดอสั้นนะคะ
ง เก่งเก่งเก่ง คือถ้าเข้าไปนี่ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นกับเรายังไงนะเนี่ย
เล่นแรงมากจ้าเคยเข้าไปแล้วขาบิดดังแครกไปแล้วรอบนึงนะจ๊ะเพราะนางวิ่งชนนะจ๊ะ
เก่งเก่งกันเร็วเก่งเก่ง เก่งเก่งเก่ง
รอลุ้นว่าจะได้ไลฟ์ยาวไหมคะแอดอำนาจบอกว่าวันนี้ขอตัดความหวังทุกคนนะคะแอดอำนาจบอกวันนี้ไลฟ์แป๊บเดียวนะพี่เพราะว่าผมมีภารกิจต่อนะคะ อาทิตย์นี้ไลฟ์สนุกทุกวันเลยค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเพนพักนะคะสปอนเซอร์ใหญ่ของเรานะคะไม่ว่าจะค่าสปอนเซอร์อำนาจค่าน้ำค่าอาหารใดๆนะคะคุณเพนพักจัดการให้เราตลอดเลยนะคะ
เพราะว่าวันนี้มีอะไรนะคณะมีคณะ2 วัน 1 คืน
มีคณะที่มาเข้าโปรแกรมใช่ไหมคะเป็นชาวต่างชาติหรือชาวไทยคะ
แข็งแรงเร็วแข็งแรงยังไง เป็นชาวต่างชาติแข็งแรงพี่แข็งแรง
โอ้โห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 เขามันเขี้ยวเธอแต่เขาทำอะไรไม่ได้ไง
แข็งแรง แข็งแรงแข็งแรง อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว
วันนี้แอดโปรดจะวิ่งแข่งกับบาลันไหมวิ่งไม่ได้นะคะเพราะว่าเพิ่งกินข้าวอิ่มแล้วก็กินยามานะคะดิฉันเป็นหวัดนิดนึงนะคะ
ยกแข้งหน่อยยกแข้ง
เสียงอาจจะเซ็กซี่สักนิดนะคะวันนี้
เอ้ยโอ้โห้
เย โอ้โหโอ้โห
เชฟยกแข้งดีมากเลยเชฟ โอ้โหมันเก่งเนี่ย
ฟ้องพ่อเหรอ ดูตาเขาสิ อู้เขาตื่นเต้นที่ได้เล่นกับอำนาจนะคะคึกคักมากตอนเช้า
นอนลงเก่งๆยังไงเก่งๆเก่งๆเก่งๆเลย
พาไปดูน้องแสนชัยอาบน้ำด้วยนะคะแอดโปรดจะให้ไลฟ์จนถึง 10:45 กันเลยเหรอคะวันนี้นะคะ ใส่ไว้ให้น้องเคยชินถูกต้องนะคะ
บาลานซ์ติดแล้ว
การใส่อุปกรณ์ต่างๆอย่างจะเห็นที่ใส่ที่ข้อเท้านะคะอย่างอีกหน่อยก็อาจจะต้องมีการถ้าน้องเป็นนักวิ่งนะคะอาจจะต้องมีการล่ามขาหน้าติดกันเวลาที่เราพาน้องไปพักแรมอยู่ในป่าตอนกลางคืนนะคะช้างส่วนใหญ่ก็จะต้อง มีการใส่อุปกรณ์ที่เรียกว่าจะแคะนะคะเพื่อล่ามสองขาหน้าติดกันเพื่อให้น้องขยับได้น้อยลงเคลื่อนไหวได้ช้าลงนะคะเพื่อความปลอดภัยไม่งั้นน้องสามารถ
จะให้บอกให้มันหวัดดีได้เลย
กระตุกโซ่ขาดได้เลยนะคะ
อ๋อได้เหรอ
สวัสดีแบบมีเสียงสิ
เอาหวัดดีหน่อยหวัดดี
ฉันพยายามก้มต่ำเพื่อให้เห็นฉันต้องยืนหรือเปล่า
เดี๋ยว
<coughs> อุ้ยสวัสดีแบบมีเสียงได้แล้วลูกเก่งมากเลย
โอ้โห ไม่ธรรมดา
โอ้โหสวัสดีแบบมีเสียงได้แล้วนะคะเก่งมาก
เอาหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน
สวัสดีก่อนเร็วมาสวัสดีเร็ว
เจอตรงนี้
เช้านี้คึกมากนะคะ ได้แอดกำนันไปเป็นของเล่นยามเช้านะคะ
คิดถึงจังเลยอยู่ไหนนะ
ความเร็วหลังติดเบาะ
เอาหวัดดีก่อนหวัดดีหวัดดี
วิ่งมาด้วยความเร็วหลังติดเบาะนะคะ
ขอเสียงด้วยหวัดดี
หวัดดี
เอา
เฮ้ยเก่งมาก
เก่งเหลือเกินเนี่ยเป็นช้างยังไง เป็นช้างยังไงมาอีกแล้ว
เป็นช้างยังไง
โอ้โห
สวัสดีมีเสียงก่อนสวัสดีครับมีเสียงยัง สวัสดีครับมีเสียงยัง
โอ้โห
สวัสดีครับมีเสียงกันยัง
ไม่ธรรมดาเลยอ่ะ
มันเขี้ยวจังเลย
ไม่ใช่ย่อยๆเลยนะแบงค์ร้อยนะ
มันเขี้ยวจังเลยฉันขอจกแก้มเธอทีนึงได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
ฉันขอจกแก้มเธอทีนึงได้ไหมฉันขอจกแก้มเธอทีนึงได้ไหม
อ่ะน้องหวัดดีก่อนหวัดดี
ฉันขอจก ดู
น้องบาลานหวัดดีบาลานบาลาน
มันเขี้ยวจังเลยมันเขี้ยวจังเลยเนี่ย
เอ้ยเชื่อเชื่อ
โอ้โห
โอเคหวัดดีครับ
สวัสดีครับกันยัง
หวัดดีครับขอเสียงหน่อยโอ้โห
สวัสดีครับเสียงดังก่อน โอ้เก่งจังเลย สวัสดีทุกท่านนะคะ200ท่านที่รับชมตอนนี้นะคะ แอดโปรดออกกล้องหน่อยค่ะขอร้องนะคะ
ช่างมันน่ารัก
ขอแรปอยู่ด้านหลังก่อนนะคะตอนนี้นะคะ
มันน่ารักขนาดนี้
สภาพเสียงไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะคะวันนี้
ขอเสียงหน่อยหวัดดีครับ หวัดดีครับ
สวัสดีครับดังๆก่อนลูก
หวัดดีครับ ไม่ธรรมดา
น่ารักจริงๆรันๆนะคะ ไม่มีใครจะน่ารักเกินแอดกำนันของดิฉันแล้วนะคะ
จะได้กินแค่นี้นะวันนี้กินไม่เยอะนะ
ใส่ถ่านกี่ก้อนคะ
เดี๋ยวอ้วนนะ เดี๋ยวมันจะเป็นเด็กอ้วนนะ
พี่จ๋า พี่จ๋า วิ่งเนี่ยวิ่งเนี่ยวิ่งเนี่ย
จริงๆพอได้กล้วยลูกแรกไปปุ๊บดีดขนาดหนักเลย
ไปไหนแล้ว อ้วนอ้วนอ้วนครับ อ้วนครับ
บาลาน คิดถึงจังเลยอยู่ไหนนะ
ขอหยิกแก้มหน่อยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหมาอย่างไวเลยนะคะ
อยู่ไหนนะโอ้โห สวัสดีครับเห็นเรานะครับ
ลูกชายกำนันเขารักของเขานะคะวันนี้แอดโปรดมาในแฟชั่นแบบไหนคะออกกล้องด้วยค่ะโอ้วันนี้เป็นมาในโทน
โอ้โห มัน
black ready นะคะ
เป็นช่างน่ารักด้วย
สีดำทั้งตัวเลยนะคะ
มันเป็นช่างน่ารัก เป็นช่างน่ารักเพราะมันเริ่มกินได้เนี่ยเอาหอยขอนก้ามนึง
ลำปางยังอากาศเย็นอยู่นะคะวันนี
สวัสดีครับ น้อง้บาลานสวัสดีครับ พี่มันเกินเรื่องละ
เกินเรื่องจริงๆเนี่ย
เกินเรื่องแล้วเนี่ย โอ้โห
จกแก้มสิ จกพุงสิ แม่ใบตองไปไหนคะแอดแม่ใบตองอยู่
แม่ใบตองกินอ้อยอยู่ด้านนู้น
กับพ่อเซฟอยู่ด้านนู้นนะคะ
โอ้โห
อ๋อกล้องเธออ๋อโอเค
มันช่างน่ารักเนี่ย มันเป็นช้างน่ารักน่ารักนะน้องบาลานน้องบาลาน
เนี่ยวันนี้มี
น่ารักน่ารัก
อย่าเรียกว่าสาวนะคะเรียกว่าคนชรานะคะมาถือกล้องให้นะคะวันนี้นะคะ
น้องบาลานน้องบาลาน So he is very nice and is very like a good obedience and listen with the like the
วันค่ะ Very nice but not gentle นะ
soft training.
but not gentle นะ
<laughs> Yeah. Because right now he's baby, so he's teasing and like playful, and he doesn't know like maybe like
ฟูมาก
how big he is, how big he is. So and don't know how strong he is as well. So that is show him like a play very strong, very strong.
สวัสดีทุกท่านนะคะ
มาเนี่ย
ใช่ค่ะ very strong นะคะ
Very strong and
แอดต้องระวังนะคะ
good listen and good obedience. อันนี้ให้พี่กินใช่ไหม
โอ้ย <laughs> ปอกมาอย่างดีเลยทีเดียว
ฟังดี
ปอกมาอย่างดีเลยนะคะอ้อยนะคะ
พอดีน้องเชฟ นะครับน้องเชฟเอามาให้
เนี่ยเดี๋ยวเอามานะเนี่ยดีๆนะเอาเออ
สวัสดีโอ้เสียงดูเสียงดี
ครับบอล
ครับขอครับ
ครับบอลเสียง
สวัสดีครับ
เอ้า เสียงดังมากเลยนะคะวันนี้สมศรีมาไหมคะแอดเดี๋ยวเราจะพาไปแอบดูนะคะ สมศรีมาไหม
ถ้าเราเดาเอาเราไม่แน่ใจ
เหมือนตั้มลา3 วันปะ
ใช่เพราะเราเห็นพี่ควานขี่รถลงมาข้างล่างแต่ไม่ได้ใส่ชุดทำงานไม่ได้ใส่ชุดหม้อห้อม ก็เลยไม่แน่ใจว่า
เหมือนเขาจะลา3 วันนะถ้าจำไม่ผิด
อาจจะลา ใช่ใช่
อยากเห็นบารันเจอกับมีนานะคะโอ้คอกจะแตกนะคะดิฉันคิดว่านะคะ
ถ้าเป็นอ้อยนี่ก็อาจจะใช้เวลากินค่อนข้างที่จะนานหน่อยใช้เวลาเนาะ
เขาช่องเคี้ยวนะเธอ
เพราะว่า ถ้ากล้วยนี่ก็จะมันนุ่มนิ่มเนาะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
มันละมุนนะครับ
เอ๊ะ
ละมุนนีที่ปากก็จะทำให้กินได้แบบ รวดเร็ว
บารันตัวไวมากเดี๋ยววันที่17นี้ก็จะครบ1 ขวบแล้วนะคะ17 กุมภาพันธ์แป๊วนะคะครบ1 ขวบนะคะ
อันนี้ของตัวเองทั้งนั้นเลยนะเนี่ยดูรู้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้เซฟพอปอกไม่เธอกินไม่ใช่เหรอ
กันนั่นแหละ เดี๋ยวได้ดูนะ
งัดคอกโชว์หน่อยลูกนะคะคุณแม่เชียร์นะคะ พี่มาเร็วมาให้จกพุงกันเร็ว มันน่าฮักแต่นี่น่าฮักแต่นี่หูนิ่มๆของใครนี่หูนิ่มๆของใครนี่อย่าดึงกางเกงพี่ค่ะลูกนะคะ วันนี้เราใส่ชุดมะฮ่อมมาเพราะว่า เวลาที่เราเข้าไปใกล้ๆนะท่องเที่ยวจะได้ไม่ตามเราเพราะจะรู้ว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ เพราะถ้าใส่ชุดธรรมดามานักท่องเที่ยวจะตามเรานะคะเพราะคิดว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ แม่มาอาจจะไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดแบบนี้ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพื่อความสะอาดของน้องนี่ก่อนแอดมินจะเข้ามาแอดมินก็ทำการล้างมือให้สะอาดที่สุดนะคะเพื่อป้องกันเชื้อโรคต่างๆเขาไม่มีเชื้อโรคเรานี่แหละค่ะเชื้อโรคนะคะ
กินหมดยังครับ กินหมดหรือยัง โอเคสวัสดีครับ
คุณแม่เชียร์ให้งัดคอกถ้างัดได้แม่เปย์แม่บอก
สวัสดีครับน้องกำลังเคี้ยวอยู่
รับดาว
โอ้โหมันเป็นช่องน่ารักนะนี่
มี ส่งดาวมาให้กำลังใจแอดกำนันนะคะในการใช้กำลังต่อสู้กับหนูบารันในเช้านี้ได้นะคะ
ไปไหนนะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไปไหนแล้วนะ อ้อยใครเนี่ยอ้อยใครเนี่ย
ไหนอ้อยเด็กมีตรงไหน
โว้ย ติดต่อไปในแชทได้เลยนะคะ
แม่มาละ
แม่มาแล้วถอยก่อนนะคะ แป๊บนึงนะจ๊ะให้ป้าออกไปก่อน
ลูกเอาไปกินนะลูก
แม่ใบตองคนสวยมาแล้วนะคะ
ต้อง เอ้า
เธอต้องหักด้วยเข่าเหมือนแม่จูดี้นะ
อันนี้หักได้
หักอ้อยด้วยเข่านะคะ แม่จูดี้ไม่แข็งแรงเท่ากำนันนะคะกำนันใช้มือสองข้างหักไปเลยนะคะ
หักอ้อยเลย
ดูชีน่า
ตอนมากินนู่นเด้อตอนเด้อ
ดูชีน่า ดูชีน่า สวัสดีทุกท่านนะคะ200ท่านที่กำลังรับชมไลฟ์อยู่นะคะในเช้าวันนี้นะคะ
ครับ
วันพฤหัสบดีนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันศุกร์แล้ว
ที่หนึ่งคือเร็วมากเดือนนี้แป๊บเดียวคือเราเลยเพิ่งคิดว่ามันคือเดือนปีใหม่อยู่เลยมกรา
เธอมกรามัน ยาวนาน
New Year
มกรายาวนานมากนะยาวจนฉันงงฉันคิดว่ามกรามี50วันหรือเปล่าเท่าไหร่ก็ไม่สิ้นเดือนสักทีเงินเดือนไม่ออกสักทีนะคะน้ำตาจะไหลนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่ยาวเหลือเกินเดือนมกราคมยาวมากนะคะ
<laughs> อ้าวเหรอ <laughs>
วันนี้วันที่1แล้วฉันแทบกรี๊ดนะคะ
อ่าฮะ
หวยออกด้วยนะคะอย่าลืมไปซื้อหวยกันนะคะถูกหวยแล้วก็มาเที่ยวกันที่นี่นะคะศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย
<laughs> ครับ
องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้จังหวัดลำปางนะคะ
เด็กมาแล้วเด็กมาแล้ว
อุ้ยเด็กน้อยมาแล้วเด็กน้อยมาแล้วเด็กน้อยมาแล้ว
เต็มแล้วเราต้องเชื้อกลับ
เด็กน้อยมาแล้วดูความมุดของแอดกำนันนะคะนักท่องเที่ยวทั่วไปห้ามเข้านะคะ
ว้าจะพุงเหรอ พุงไปยังไงนะพุงช้างเนี่ยเป็นยังไง เพราะเมื่อเช้าที่เขากินหญ้ากินอะไรเขาจะนิ่ง
สนุกมาดูช้างที่นี่นะคะ แอดมินสนุกกว่านะคะ ดูช้างว่าสนุกแล้วดูแอดมินสนุกกว่านะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ
แข็งแรงเหรอ
ภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็
ไม่แข็งแรง
อยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้จังหวัดลำปางของเรานั่นเองนะคะที่นี่เรามีช้างในความดูแลกว่า100เชือกเลยนะคะใครอยากเลี้ยงน้องช้างสามารถติดต่อไปได้ที่
แข็งแรง
inbox นะคะแฟนเพจของเราเลยนะคะฝากให้ใครเชือกไหนนะคะเดี๋ยวแอดมินจะทำตารางจดไว้ให้แล้วก็เลี้ยงตามคิวนะคะเนื่องจากว่า น้องๆช้างทุกเชือกเนี่ยจะมีโภชนาการที่คุณหมอกำหนดไว้ในแต่ละวันนะคะว่าสามารถทานอะไรได้เท่าไหร่นะคะถ้าเกิดว่าทานมากเกินไปก็จะไม่ดีต่อสุขภาพของน้องช้างนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องน้อยใจถึงคิวใครได้แน่นอนนะคะ
เราก็ทยอยจัดส่งเนาะ
ใช่ค่ะแอดมินจะทยอยตัดส่งให้ตามตารางที่เราได้บันทึกไว้
ทยอยจัดส่ง เพราะว่าอย่างบางเชือกอย่างของน้องอันนี้หรือแม้แต่จะเป็นอย่างของน้องหวานน่ะ
พี่ไม่ คุณแม่ของน้องแสนหวานเยอะมากนะคะ
ของน้องหวานใช่ เยอะแต่เราก็ต้องทยอยมาเพราะจะกินเยอะไม่ได้
ช่วงนี้เนี่ยแสนหวานแสนชัยใบบุญแสนล้านคมแสนนะคะคือขายดีมากนะคะกระเช้าขายดีมากนะคะ
<laughs> เป็นแบบสี่มัดร้อยวันเมื่อวานได้ยินใครได้ยินใครบอกในร้านแก๊งสี่มัดร้อย
แก๊งสี่วัดร้อยแก๊งเด็กวัดนะคะ
<laughs> มาแล้วแก๊งสี่มัดร้อย
สวัสดีทุกท่านนะคะ
แล้วอันนี้ล่ะ และอันนี้ล่ะก็น้อย กัดกันหน่อย
กอดกันหน่อยสิหนาวนะวันนี้
กันหน่อย เขาเริ่มโตแล้วอ่ะเขาเริ่มเป็นหนุ่มแล้ว แข็งแรงเหรอแข็งแรงแข็งแรงยังไงนะไอ้ยา
นี่นี่
แข็งแรง
นี่ ทำลายคอกไปเลยหนึ่งนะคะ
เริ่มหมดแล้วถ้าเริ่มเดินเร็วๆอย่างนี้เขาเริ่มแบบเดินมาแล้วก็เบี่ยงขา
ดูตาดูตาดูตาที่เขาจ้องเรานะคะ พี่โดเป็นยังไงบ้างคะคิดถึงจังเลย
พี่โดนี่ยังไม่ได้เจอเลยนะครับช่วงนี้
ไม่ได้เจอเลยเนาะช่วงนี้เนาะ